สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บีเอสซี ลองเจอเร
กลับเข้าสู่รายการผู้หญิงรู้จริงนะคะ ช่วงนี้ค่ะมาดูเรื่องราวของศาสตร์ตอกเส้นกันนะคะ ซึ่งสามารถบำบัดอาการได้หลายอย่างด้วยกันค่ะ วันนี้ที่เราจะนำมาพูดถึงนะคะ เป็นเคสที่ประสบอุบัติเหตุมาค่ะ การตอกเส้นสามารถบำบัดรักษาได้ จะเป็นยังไงไปพูดคุยกับคุณหมออ้น พร้อมกับผู้เข้ารับบริการค่ะ คุณพรศักดิ์เพชรบำรุงกิจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ
ก็วันนี้
ครับ <clears throat> ครับผม
ขออนุญาตเรียกคุณลุงนะคะคุณลุงได้รับอุบัติเหตุมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
นานหรือยังคะ
นานแล้ว10 กว่าปีเลยครับ
เกิดจากอะไรคะคุณลุง
อืม
รถกระบะมันทับเอา
รถกระบะ
มัน
อืม
ทับ
ชนแล้วทับเลยฮะล้อหน้าทับใส่ขาเลย
อืม ล้อหน้าทับที่ขาของคุณลุงข้างไหนคะ
ครับ ครับมันข้างซ้ายนี่ฮะ
ข้างซ้าย
ค่ะ
แล้วมันจะเนื้อนี่จะแบนไปเลยแต่กระดูกไม่เป็นไร
โอ้ ค่ะ
อ๋อ
ฮะข้อเฟือกมาประมาณ
แล้ว
เกือบ 2 เดือนฮะ
ค่ะ
ข้อเฟือก2 เดือนแล้วก็ค่อยเอาเฟือกออกก็ยังไม่หายเดินเปไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอาการ
อืม
แต่
เป็นยังไงบ้างคะ
อาการคือเดินธรรมดาได้
ค่ะ
วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
กระโดดไม่ได้
กระโดดไม่ได้ แต่เดินได้ธรรมดา
อืม
ครับ
เบาๆได้แล้วขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยคะ
ครับคล้ายๆว่า ได้ฮะพอคล้ายๆว่าเราลงแรงไปเนี่ยมันคล้ายๆขาไม่มีแรงรับ
อ
อย่างนี้
อืม
ื
ฮะ
เหมือน
ม
ครับ
กับว่าสิ่งที่เสียหายไปคือในเรื่องของกล้ามเนื้อของคุณลุงใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
คะทำให้ไม่มีแรง
มีเป็นกล้ามเนื้อฮะแต่กระดูกไม่เป็นไร
แล้วทานยาไหมคะก่อนหน้านั้น
ค่ะ
คือใส่เฝือกด้วยทานยาด้วีย
มีฮะม ทางหมอโรงพยาบาลเขาให้มาเป็นยาเม็ดสีแดงและยาแก้อักเสบ
อืม เหมือนยาคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้
อืม
มันเป็นยาแก้อักเสบคลายกล้ามเนื้อในตัวฮะหมอที่
<coughs> ค่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลทหารเรือ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
โอ้ผมรักษาอยู่ประมาณปีกว่า
อ
นะแต่ผม
ื ม
พยายามฝืนตัวเองเรื่อย
ค่ะ ก็เลยมาเจอคุณหมออ้นนะคะ
นะ ครับนะ
ค่ะ
พอดีลูกสาวแนะนำมาเลยก็มา
อ่า ค่ะ
ครับ
อืมนะคะ
อืม
คุณหมออ้นคะอย่างอาการที่คุณลุงเป็นเนี่ยค่ะ
ครับผม
เป็นการเสียหายในเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะการตอกเส้นมันจะเข้าไปช่วยได้ยังไงบ้างอะคะ
เราก็จะมีตอกเส้นไปกระตุ้น
ค่ะ
ระบบกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ระบบประสาทแล้วก็
อืม
ค่ะ
มีน้ำมันด้วย
ค่ะ
อืม
น้ำมันสมุนไพรเนี่ย
นี่
จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ คือจะไปทำให้กล้ามเนื้อนี่มันทำงานได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะสมุนไพรที่ว่านี่มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
มี
ก็มี พวกเถาวัลย์เปรียงสะพานกล
ค่ะ
ค่ะ
ตัวสมุนไพรตัวนี้จะรักษาเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อโดยเฉพาะ
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
กล้ามเนื้อนี่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าไม่ได้ขาดการออกกำลังกายขาดการทำงาน
อืม ค่ะ
มันจะไม่ฟื้นฟู
เหมือนแบบถ้าไม่ได้ใช้งานมันก็จะตายไปเลยใช่ไหม
อ๋อ
จะรีบ
มันจะรีบลง
คะคุณหมอ
มันจะรีบฮะเนื้อมันจะรีบ
อืมจะรีบลง ค่ะ
เราจะมานวดก็เป็นการช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ
ค่ะก็แสดงว่าวันนี้คือทั้งนวดด้วยแล้วก็ตอกเส้นด้วย
นะคะ
ใช่ครับ
โดยการนวดก็จะมีน้ำมัน
ค่ะ
นะคะช่วย
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะให้คุณลุงนอน
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุง
ครับคุณลุงครับ
นอนหงายก่อนหรือว่า ค่ะ
นอนหงายครับนอนหงาย
นอนหงายก่อนนะคะ
คุณลุงนี่แข็งแรงมากนะครับอายุ
ค่ะ
อืม
70
72
ค่ะแต่ดูแข็งแรงมาก
อ๋อ
แข็งแรงครับนอนหงายก่อนครับ
อันนี้นอนหงายก่อนค่ะคุณลุงนอนหงายค่ะ
นอนหงายก่อนนะคะเดี๋ยว
เอาค่ะ ออกมานิดนึง
ตอนหนุ่มๆคุณลุงเคยฝึกคาราเต้ด้วยนะครับ
โอ
อ
ก็เลยื
้
ม
แข็งแรง
ค่ะ
แต่พอดีเจอรถกระบะเข้าไป
อุบัติเหตุก็เลยทำให้
ครับ
เดินได้แต่วิ่งไม่ได้นะคะ เดิน
วิ่งเร็วไม่ได้ฮะวิ่งเหยาะๆได้ครับ
วิ่งเร็วไม่ได้เหยาะๆได้การตอกเส้นแล้วก็การนวดที่ใช้สมุนไพรด้วยค่ะจะทำให้อาการ ดีขึ้นได้ขนาดไหนคะคุณหมอ
ดีขึ้นได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน
ค่ะ
อืม
เป็นมา10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าช่วงแรกที่เป็นแล้วมาหาคุณหมอเลยนี่สามารถกลับไป100%ได้ไหมคะ
ก็ 80% นะครับ
อื
80%ได้
ม
เพียงแต่
นะคะ
อันนี้คือเหมือนปล่อยไว้นานแล้วใช่ไหมคะ
ว่ามันนาน ครับ
เป็น10 ปีแล้วเนาะอันนี้ก็คือใช้สมุนไพรที่ว่าก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณลุงเคยมารักษากับคุณหมอกี่ครั้งแล้วคะ
ค่ะ
คือไปที่คลินิกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องแขนตรงข้าง
ค่ะ
ขวามือนี้ก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเคยไปตอกเส้น
ครับ
ที่แขนที่ไหล่บ่าไหล่
ครับบาลัยฮะ
ค่ะ
แล้วดีขึ้น
ครับ
ก็เลยมารักษาที่ขาต่อ
ครับ
ใช่ไหมคะ
นี่นะคะก็ใช้สมุนไพรนวดไปก่อนชโลมไป
แต่ ตอนนั้นนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว60 กว่าแล้วนะ
อืม
ที่เกิดอุบัติเหตุ60 กว่า
ครับ
ก็คือเกือบ10
ค่ะ
ปีใช่ไหมคะ
ครับพอดีขี่จักรยานไปตลาดนะฮะมันก็วิ่ง ชนดื้อๆเข้ามาเลย
อ
ค่ะ
จะรบืกวนขอที่ตอกหน่อยนะครับ
ม
ค่ะ
คือคุณลุงปั่นจักรยานไปตลาด
ครับ
แล้วกระบะก็มาชน
ชนแล้วทับเลย
โอ้
อันไหนคะคุณหมอ
รถกระบะป้ายแดงด้วย
นี่นะคะ
แต่ก็หลังจากนั้นมาก็ต้องรักษาด้วยเหมือนแพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะคะก็มี
ครับ
อืม
การเข้าเฝือกด้วยทานยาด้วย
มันจะลื่นหน่อยนะครับ
ค่ะ เสียว คุณลุงเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
อืม อย่างพอมันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะวิธีการตอกเนี่ยมันจะแตกต่างจากการที่เราตอกในเรื่องของเส้นเลือดปกติไหมคะคุณหมอ
ครับเราก็ต้องตอกแบบ ลงน้ำมันก่อน
ค่ะ
เวลาตอกมันจะยากขึ้นเพราะว่ามันจะลื่น
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตอกแบบ
อืม
เบาๆลึกๆ
อืม
อืม ก็คือถ้าเกิดไม่ลงน้ำมัน
มันจะฝืดแล้วก็ฟื้นฟูยาก
อ๋อ
อืม
แต่ลงน้ำมันเนี่ย ต้องชำนาญแล้วมันจะตอก
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนไม่ชำนาญก็ตอกยากมันลื่น
มันลื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ย
คือทั้งแบบมือที่โดนน้ำมันด้วยแล้วก็ไปจับอุปกรณ์ด้วยแล้วก็ตรงที่อุปกรณ์มาสัมผัสกับผิวที่ลื่น
ครับ
อืม
ด้วย
ครับ
แต่ว่าจะตอกเบากว่า การตอกเส้นปกติถ้าเกิดแค่ปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ
เหมือนอันนี้ต้องระวังมากกว่าไหมคะคุณหมอ
ระวังจะไปโดนกระดูกนะครับ
อืม
อืม
ระวังมันจะหลุดมือ
ค่ะ
ค่ะ
มันเล่น มันลื่นจริงๆนะครับ
คือมันลื่นด้วย
ค่ะ
มันลื่นนะครับ
ไม่ใช่ที่จะอันตรายต่อคุณลุงด้วยนะคะอันตรายต่อเรา
แต่อันตรายต่อเรา <laughs> ถ้าอยู่ใกล้ในวงสวิง
ไม่เจ็บไม่เจ็บใช่ไหมคุณลุง
ใช่
ไม่ครับ
ค่ะ
ไม่เจ็บนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำหนักนิดนึง
ค่ะ อู้
เจ็บไหมครับ
เจ็บหน่อย
เจ็บหน่อยนะครับ
อืมค่ะ
มันต้องพอดีถ้ามันเบาไปมันก็ไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
แล้วอาการสมมุติว่า ที่คุณลุงบอกว่าวิ่งไม่ได้แค่เดินได้ถ้าสมมุติว่าเราฝืนวิ่งนี่คือมันจะเจ็บเหรอคะหรือว่ายังไง
มันไม่เจ็บครับมันไม่ไป
คือไม่มีแรง
อ
มันไม่
ืม
เลย
ไปฮะ
อืม
นะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวขอลดตรงกล้ามเนื้อหัวเข่านิดนึง
ค่ะ ทำไมต้องมาที่ตรงหัวเข่าด้วยอะคะมันเกี่ยวพันกันเหรอคะ
ตัวนี้ เกี่ยวครับ
ค่ะ
เข่านี้มันก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ค่ะ
พอไม่ได้ ทั้งขาเลยไม่ได้ใช้มันก็เลย
มันก็เลยสัมพันธ์กันก็ต้องตอกขึ้น
ค่ะ
คือเวลาตอนแกะเปลือกใหม่ๆขาจะงอเลย
มาถึงบริเวณเข่าค่ะ อ๋อขางอ
เพราะว่าเวลาใส่เฝือกตอนนั้นหมอไม่ดึงเลย
ค่ะ
ครับผมมาแกก็ใส่อย่างนี้เข้าไปเลย
พันเข้าไปเลยก็ทำให้ขางออยู่
เออแล้วเขาขางอเลยโอ้โหมัน3-4
ค่ะ
เดือน
เออคือกว่าจะเหยียดตรงได้ต้องใช้เวลานะคะ
เออ ครับนะ ฮะ
อืม
ไม่เจ็บนะครับ
มันจักจี้
จักรจี้
เดี๋ยวต้องเพิ่มวอลลุ่มหน่อย
อันไหนคะ over volume นะคะ
แล้วข้างที่โดนทับก็คือข้างซ้ายใช่ไหมคะ
มีเจ็บมีเจ็บเจ็บเจ็บ
อันนี้เจ็บแล้วค่ะคุณหมอคะ
โอ้เจ็บอันนี้เจ็บ
อันนี้เจ็บหน่อยนะครับ
โดนกระดูก
อันนี้ไม้ใหญ่หน่อยมันก็จะแรงหน่อย
อันนี้ที่ขาครั้งแรกเลยไหมคะคุณหมอ
ขารักษาจริงในรายการเลยครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่
นี่คือเพิ่งรักษา
ได้นวดตอกเส้นที่ขาของคุณลุงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือคุณลุงไปรักษาที่บ่าไหล่
ค่ะ ค่ะ
รักษาไม่ได้ใส่เฝือกใส่กัดแกะเฝือกจะกินยาอย่างเดียวไม่ได้นวดไม่ได้คลายเส้นอะไร
อืม ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็ทิ้งไว้นานอย่างอาการนี้ต้องมาตอกเส้นสักกี่ครั้งคะคุณหมอ
ครับไม่ได้ทำอะไรครับ
อาการนี้
ค่ะ
หลายครั้งนะครับหลายครั้ง7 ครั้งอย่างต่ำ
อืม
อืม ต้องทำเป็นประจำทุกอาทิตย์
เพราะว่าเส้นตรงนี้
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน
เหมือนต้อง
อืม
คือ
ทำแล้วค่อยติดตามอาการไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เนี่ยตรง ถ้าคนปวดเข่าหรือว่า คนที่ปวดกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับเส้นใต้ตาตุ่มตรงนี้ฮะตรงนี้เอามืองัดเองก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้างัดแรงอันตราย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทางที่ดีควรมาหาหมอนะครับ
อื
ค่ะก็เดี๋ยวอาการ
ม
แต่
กล้ามเนื้อขาของคุณลุงนะคะก็ค่อนข้างจะเป็นหนักเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้รักษาอย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมารักษากันต่อ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นอาการนี้ด้วย
ค่ะ
เขาอาจจะต้องใช้เวลาครั้งหนึ่งต้อง
ใช่
ทำนานไหมคะคุณหมอถ้าเกิดว่าจะทำให้แบบอาการมันดีขึ้น
เนี่ยดีแล้วครับเดี๋ยวให้เดินดูได้เลยครับ
อืมงั้นไม่เป็นไรค่ะยัง
จะเดินดู
ทำต่อไปได้ค่ะอาจารย์ยังมีเวลา
เดี๋ยวให้รักษาต่อก่อนเนาะ
ครับยังมีเวลานะ
อยู่ค่ะ
แต่ว่าข้างนี้ไม่ได้เป็นหนักเท่าข้างนั้นต้อง
ครับ เป
เป็นข้างเดียวครับ
เป็นข้างเดียว
็นข้างเดียว
คือโดนทับข้างหนึ่งนี้นะคะ
ครับเดินครับข้างเดียว
ครับโดนทับ
ค่ะอีกข้างก็ปกติดี
ครับ
ครับทางจะ
แต่มีอาการปวดเมื่อยไหมคะอีกข้าง
ข้างนี้ข้างไหนข้างที่ไม่เป็นใช่ไหมไม่
ใช่ค่ะ
ค่ะข้างขวา
เป็นครับ
ไม่เป็นอะไรปกติ
อ๋อ
ทับข้างเดียวก็แย่แล้วครับ
ดี
<laughs>
ไม่เหมือนกับว่าถ้าเกิดพอข้างนี้เป็นมันจะทำให้เหมือนลงน้ำหนักอีกข้างเยอะขึ้นหรือ
ครับ
ใช่
เปล่า
ใช่ครับ
อืม
คือต้องใช้งานด้านนี้ข้างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่คุณลุงเขาแข็งแรงเพราะ
ครับผมเมื่อก่อน
ค่ะ
ว่า
นี้ขายพวกของเก่าอยู่ที่คลองถม
ค่ะ
ทำมา 20 กว่าปีแล้ว
อืม ค่ะ
อ๋อ
พวกเหล็กพวกอะไรก็ยก
อืม ค่ะ
เลยแข็งแรง
เขา คุณพ่อคุณลุงเขาซีกับเจ้าของสหพัฒน์ด้วยนะ
เพราะ
ค่ะ
อืม
ผมเคยอยู่สหพัฒน์มา 5 ปี
อืม
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ทรงวาด สมัยก็อยู่ทรงวาด
ค่ะ
เนี่ยเข่ามันจะผิดรูปนิดหนึ่ง
นี่นะคะ
อืม
นะฮะตรง
อ๋อ
คือจะต้องมี ใช้การนวดคือต้องให้คุณหมออ้นได้ใช้มือสัมผัสพวกแบบ
เป็นการตรวจไปในตัว
เส้นกล้ามเนื้อด้วย
อย่าง อาการเข่าผิดรูปเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ
ก็ตัวนี้นะครับที่โดน ไม่ได้ใช้งานเลย
อืม
พอไม่ได้ใช้งาน
พอไม่ได้ใช้งานมันก็เลยผิดรูป
พอเราเดินเร็วๆแล้วจะเป๋
ค่ะ
คล้ายๆว่าเดินไม่เสมอกันร่างไม่เสมอ
อืม ตอกเส้นนี่ช่วยทำให้เข่ามันอยู่ ในรูปในรอยเหมือนเดิมไหมคะ
ครับเดี๋ยวเราคลายก่อนแล้วค่อยจัดกระดูก
อ๋ออันนี้คลายก่อน
คือวันนี้ต้องใช้ งัดวิทยายุทธออกมาเยอะเลยใช่ไหมคะเพราะว่าถือว่าเป็นเคสที่มีอาการหนัก
ทุกอย่างเลย
ครับ
ถ้าเกิดแบบปวดเมื่อยเฉยๆก็อาจจะตอกอย่างเดียวแต่วันนี้ทั้งนวดทั้งตอกทั้งแคะเส้นออกมาด้วยจัดกระดูกด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
จัดเต็ม
ครับ
<chuckles>
ค่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนเนาะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมารักษาต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ